พับจดหมายใส่ซองปิดผนึกเรียบร้อยแล้วท่านพระครูจึงเอ่ยถามชายหนุ่มตรงหน้า คุณว่าคุณมาตามภรรยาหรือ ไม่ปรากฏบ่อยนักที่ท่านจะใช้คำว่าคุณกับผู้ใด เพราะคำคำนี้จะถูกนำมาใช้ก็เฉพาะแต่กับคนที่ท่านรู้ว่า เขามีความรู้สึกห่างเหินต่อท่านเท่านั้น ความรู้สึกดังกล่าวขึ้นอยู่กับคุณสมบัติทางใจของแต่ละคน ผู้ที่มาวัดป่ามะม่วงส่วนใหญ่จะมาเพราะศรัทธานับถือในท่านพระครู หากก็มีบางคนที่มาแล้วเกิดความรู้สึกไม่ยอมรับนับถือท่าน ทั้งนี้เพราะคุณสมบัติทางใจของเขาเป็นไปในทางลบ เช่นเป็นคนที่ชอบสร้างอกุศลกรรมเป็นเนืองนิด จนจิตคุ้นเคยกับความชั่วร้าย ครั้นเมื่อมาพบบุคคลเช่นท่าน ซึ่งเป็นผู้มีคุณสมบัติทางใจตรงข้ามกับตน จึงไม่สามารถทำใจให้ยอมรับนับถือได้ เมื่อเขามีความรู้สึกห่างเหินต่อท่านเช่นนี้ ท่านจึงต้องวางตนให้เหมาะสมกับความรู้สึกของเขา ด้วยการไม่ใช้ถ้อยคำที่แสดงความเป็นกันเองให้เขาต้องอึดอัดขัดข้องใจ ครับ เห็นเขาว่าเธอหนีมาบวชชีที่วัดนี้ ทำไมถึงต้องหนีมาล่ะ ท่านทดสอบคุณสมบัติทางใจของบุรุษตรงหน้า เรามีเรื่องกันนิดหน่อยครับเรื่องของผัวเมีย คำตอบนั้นบอกเป็นในๆว่าคนเป็นพระอย่ามายุ่ง เอ ถ้าอย่างนั้น เห็นจะเป็นคนละคนเสียแล้ว เพราะแม่หนูคนที่ชื่อเตย เขาบอกอาตมาว่า เขายังไม่ได้แต่งงาน สงสัยว่าคุณคงจะมาผิดวัดเสียแล้ว ชายหนุ่มรู้สึกผิดหวังแต่แล้วก็ถามอีกว่า เขาท้องหรือเปล่าครับภรรยาผมเขาตั้งท้องอ่อนๆอันนี้ อาตมาไม่ขอตอบ เพราะมันเป็นความลับของเขา ว่าแต่ว่า คุณเป็นสามี ทำไมถึงปล่อยให้เขาหนีมาบวชล่ะ ท่านซักไซ้เพื่อให้เขาสารภาพผิด ผมเรียนท่านตั้งแต่ต้นแล้วนี่ครับว่าเป็นเรื่องของผัวเมียท่านเป็นพระก็อยู่ส่วนพระ นอกจากจะไม่ยอมสารภาพแล้วก็ยังใช้ถ้อยคำที่ไม่สมควรกับท่านอีกด้วย ถ้าอย่างนั้น อาตมาก็ต้องขอโทษ ที่เข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของคุณ ที่ถามเพราะอยากจะช่วยแก้ปัญหา แต่ในเมื่อคุณคิดว่า อาตมายุ่งก็ต้องขอโทษด้วย เห็นท่านยอมรับผิด ชายหนุ่มจึงรุกอีกว่า ท่านอนุญาตให้เขาบวชได้ยังไงคนหนีผัวมาท่านก็ยังบวชให้ผมว่าท่านทำไม่ถูกต้องนะครับ ใครว่าอาตมาให้เขาบวชล่ะคุณ ท่านเจ้าของกุฏิแย้ง รู้สึกสมเพชบุรุษตรงหน้าเสียนัก กฎแห่งกรรม ของเขาเปิดเผยให้เห็นว่า เขาไม่มีทุนเดิมอยู่เลย ทุนเดิมที่หมายถึงบุญกุศล อ้าวถ้าไม่ได้บวชแล้วทำไมเขาหายมาตั้งร่วม20 วัน แล้วเขามาอยู่ที่นี่ในฐานะอะไร หลวงพ่อให้เขามาอยู่ในฐานะอะไรไม่ทราบ ชายหนุ่มแสดงอาการก้าวร้าวและคิดอกุศลต่อท่านเจ้าอาวาสเพราะฤทธิ์หึง คุณอย่าคิดอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้หน่อยเลย มโนทุจริตก็มีทุกข์มีโทษนะคุณ อาตมาไม่เคยคิดอกุศลเช่นนั้น เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ประเดี๋ยวอาตมาจะให้เด็กเข้าไปเรียกแม่หนูคนนั้นมา แล้วคุณลองไปคุยกับเขา ไปถามเขาดู ไม่ต้องถามต่อหน้าอาตมาก็ได้ เพราะเดี๋ยวจะไม่กล้าพูดความจริงต่อกัน คุณลงไปรอเขานะ ให้รออยู่ข้างล่างนั่นแหละ ถ้ายังมีข้อข้องใจสงสัย ค่อยขึ้นมาถามอาตมา ขอผมไปรอเขาที่อื่นไม่ได้หรือข้างล่างเหม็นออกจะตายไป เหม็นตาแก่ที่นั่งหลับตายอยู่นั่น เขาหมายถึงอาจารย์ชิด ช่วงที่มานั่งรอในขุนทองขึ้นมารายงานท่านเจ้าของกุฏิ เขาต้องทนนั่งดมกลิ่นร้ายกาจ ที่โชยมาจากกายของบุรุษนั้น งั้นก็ไปนั่งรอที่ศาลาริมน้ำก็ได้ที่นั่นอากาศดี และบอกเด็กของอาตมาให้พาแม่หนูเตยไปหาที่นั่น ท่านแก้ปัญหาเรื่องกลิ่นให้เขา งั้นผมไปละคงจะเป็นคนเดียวกับภรรยาผม เขาว่าแล้วลุกออกไปโดยไม่ได้ทำความเคารพ นายขุนทองนั่งรอฟังข่าวอยู่ ครั้นเห็นเขาลงมาจึงถาม ท่านว่ายังไงบ้างฮะพี่ คนถามอยากรู้ จะว่ายังไงมันก็ไม่ใช่เรื่องของแก พาฉันไปรอที่ศาลาท่าน้ำแล้วไปตามเมียฉันให้มาพบด้วย คนถูกถามออกคำสั่ง นายขุนทองรู้สึกขัดเคืองกับถ้อยคำและกริยาของอีกฝ่าย แรกเห็นเขาแอบชื่นชมในใจว่าสุดหล่อครั้นได้ฟังถ้อยคำได้เห็นกริยาเย่อหยิ่งจองหอง ของชายหนุ่มจึงประเมินค่าบุรุษนั้นในใจ หล่อแต่รูป จูบไม่หอม หลวงลุงสั่งหรือ เขาถาม หากไม่ใช่คำสั่งของท่านพระครู เขาจะไม่ยอมไป ด้วยนึกชังน้ำหน้าคนยโสโอหัง ทำไมต้องให้ท่านสั่ง ฉันสั่งไม่ได้หรือไง ชายหนุ่มถามพันพาน ได้ คุณสั่งได้ แต่ผมไม่จำเป็นต้องทำ เพราะคุณไม่ใช่เจ้านายผม และผมก็ไม่ชอบให้ใครมาวางอำนาจที่กุฏิหลวงลุงของผม ขนาดรัฐมนตรีเขายังไม่วางอำนาจเลย และคุณเป็นใครไม่ทราบ ความโกรธทำให้นายขุนทองเรียกความรู้สึกของความเป็นผู้ชายกลับคืนมา สายตาดูถูกดูแคลนของอีกฝ่ายทำให้เขาต้องปิดบังซ่อนเร้นความรู้สึกที่อยากจะเป็นเอาไว้ คนทั้งสองทุ่มเถียงกันหนักขึ้น และเสียงก็ดังขึ้นดังขึ้นตามลำดับ อาจารย์ชิดกำลังนั่งสมาธิอยู่ก็มีอันต้องกำหนด ได้ยินหนอ ได้ยินหนอ อย่างแสนจะรำคาญ กระทั่งได้ยินนายสมชายเข้ามาห้ามทับ เรื่องอะไรกัน เกรงใจอาจารย์เขาบ้างสิ ผู้ชายคนนี้มาหาเรื่องกับผมก่อน นายขุนทองฟ้อง ศิษย์วัดรู้สึกดีใจที่เพื่อนร่วมกุฏิใช้คำว่าผม แทนที่จะเป็นหนูอย่างเคย ทั้งซุ้มเสียงก็ฟังดูเป็นผู้ชาย เฉกเช่นคนอื่นเขา ใครหาเรื่องใคร ฉันใช้แกดีๆ แกก็มาผ่านเอากับฉัน คนมาตามหาเมียเถียง เขาใช้อะไร เอ็งก็ไปทำเสียสิขุนทอง เขาเป็นแขกของหลวงพ่อนะ ชายหนุ่มเตือนสติคนอายุน้อยกว่า แล้วถามคนเป็นแขกว่า คุณใช้เขาทำอะไรหรือครับ ฉันให้เขาช่วยพาไปที่ศาลาท่าน้ำ แล้วก็ให้ตามเมียฉันไปที่นั่น เห็นนายสมชายเข้าข้าง ชายหนุ่มยิ่งแสดงทีท่าว่า ตัวเองสำคัญและยิ่งใหญ่ ขอโทษนะครับ ภรรยาคุณชื่ออะไรครับ ประเดี๋ยวผมจะจัดการให้ ชื่อเตย แต่ฉันต้องการให้นายคนนี้จัดการ เอาเถอะครับ เรื่องแค่นี้ผมทำให้ได้ อย่าคิดไปเอาชนะคะคานกับเขาเลยครับ เพื่อนผมเขาเหมือนโคนันทวิสาร ถ้าพูดดีๆ เขาทำขัดใจไปเลย แต่ถ้าพูดไม่เข้าหู ให้เอาไปฆ่า เขาก็ไม่ยอมทำให้หรอกครับ ศิษย์วัดชี้แจง งั้นก็ดีละ ฉันมันคนชอบเอาชนะเสียด้วย แกพาฉันไปเดี๋ยวนี้ ไม่งั้น ฉันจะขึ้นไปฟ้องหลวงพ่อ ชายหนุ่มคู ผมไม่ไป นายขุนทองปฏิเสธเสียงดังและเฉียบขาด นายสมชายสุดจะทานทน เพราะขิงก็รา ขาก็แรง เขาจึงจำต้องขึ้นไปเล่าให้ท่านพระครูฟัง ท่านจึงบอกนายสมชายว่า ลงไปบอกเจ้าขุนทองมันว่า ถ้าไม่พาไป ฉันจะเป็นคนพาไปเอง พาไปทั้งขาหักหักอย่างนี้แหละ ท่านรู้ว่าแม้หลานชายจะมีทิฐิมากเพียงใด ก็ยังพอพูดกันรู้เรื่อง แต่คนที่มีคุณสมบัติทางใจไปในทางลบนั้น ไม่มีวันพูดกันได้เลย เมื่อนายสมชายลงมาบอกกล่าว นายขุนทองจึงพูดกับชายผู้นั้นว่า ตกลงผมยอมแพ้ เชิญทางนี้ เขาลุกขึ้นเดินนำ ความรักความห่วงใยในหลวงลุง มีมากกว่าความอยากเอาชนะเจ้าหนุ่มใจอกุศลผู้นี้ ถ้าไม่ใช่เพราะข้าห่วงหลวงลุงแล้วก็ อย่าหวังเลยว่าข้าจะยอมแพ้เอง ชายหนุ่มคิดอย่างข้างแค้น ขณะพาว่าที่สามีนางสาวเตย เดินไปยังท่าน้ำ ส่งเขาแล้วจึงเดินไปยังโรงครัว เพื่อบอกกล่าวบุคคลผู้เป็นต้นเหตุแห่งความยุ่งยากที่เกิดขึ้น เข้าไปพบนางบุญพา น้องสาวนางบุญรับ ผู้มีคุณสมบัติ ปากคอเราะร้าย ไม่แพ้พี่สาว นางอาสามาเป็นคนล้างจานชาม และเป็นลูกมือให้แม่ครัว เช่น ช่วยหั่นผัก ปอกหอม ปอกกระเทียมเป็นต้น ป้าเห็นนางเตยอยู่แถวนี้บ้างไหม ชายหนุ่มถาม แต่กี้มันมากินข้าว แม้ พอถูกข้าสะกิดเข้าหน่อย หายหัวไปเลย สงสัยจะไปนั่งร้องไห้อยู่หน้าโบสถ์ละมั้ง เอ็งลองไปตามดูสิ ป้าไปสะกิดอะไรเขาล่ะ นายขุนทองถาม คนที่มาวัดนี้ใช่จะเป็นคนดีไปเสียหมด ก็ดูอย่างเจ้าหนุ่มคนนั้น และยายแก่คนนี้สิ น่าสงสารหลวงลุงแท้ๆ ที่ท่านไม่มีโอกาสเลือกสรรคนดีๆ มาช่วยงาน เขาเคยคิดเหมือนกัน คิดว่าจะเขียนป้ายไปติดไว้ที่หน้าประตูทางเข้า เขียนว่า วัดนี้ต้อนรับเฉพาะคนดี ก็ว่าจะลองไปปรึกษาหลวงลุงดูเหมือนกัน ขณะเขาหันหลังกลับเพื่อจะเดินไปยังพระอุโบสถ นางบุญพายังอุตส่าห์ส่งท้ายให้ได้ยินว่า สงสัยจะหลงรักเมียคนอื่น อีเตยจะหาพ่อให้ลูกได้กันคราวนี้แหละ แม้จะโกรธเคืองกับวาจากล่าวร้ายเสียดสี หากนายขุนทองก็ระงับอารมณ์ได้ เขารู้ว่าหากไปมีเรื่องกับใครแล้ว คนที่จะต้องเดือดร้อนมากที่สุดก็คือหลวงลุงของเขา อีกประการหนึ่ง ท่านก็อยู่ในภาวะอาพาธป่วยไข้ ควรหรือที่เขาจะหาเรื่องหนักอกหนักใจไปให้ นางสาวเตยกำลังนั่งสมาธิ หล่อนพยายามระงับอารมณ์โกรธขึ้นที่มีต่อนางบุญพา เมื่อชั่วโมงที่ผ่านมานี้เอง ขณะที่หล่อนนั่งรับประทานอาหารกลางวัน อยู่ในโรงครัว นางบุญพาก็ด่าหมาด่าแมวประชด หล่อนอยากจะลืมถ้อยคำเสียดสีเหล่านั้น แต่ยิ่งนั่งก็ยิ่งดูเหมือนเสียงของนางบุญพาดังก้องอยู่ในโสตประสาท เสียงที่หล่อนไม่ปรารถนาจะได้ยินได้ฟัง อีพวกแม่ม่ายผัวทิ้ง นางด่าบรรดาหมาแมวที่มายุ่มย่ามอยู่แถวนั้นเพื่อรอคอยกินเศษอาหาร พลางปลายตามาทางหล่อน ครั้นไม่เห็นปฏิกิริยาตอบโต้ จึงดำเนินการด่าต่อไป พวกมึงก็ดีแต่แรดแรดไปวันๆเสร็จแล้วก็ท้องไม่มีพ่ออีพวกตูดไวไม่เลือกว่าไทยว่าแขก ขอให้เป็นตัวผู้เป็นกระดิกกระดิกเข้าใส่ โกรธหนอโกรธหนอ หญิงสาวกำหนดอยู่ในใจ เกิดอาการคอแข็งกินข้าวไม่ลงในที่สุดจึงลุกเดินออกมาตั้งใจว่าจะไปนั่งสงบสติอารมณ์ที่หน้าโบสถ์แต่แล้วหล่อนก็นั่งอยู่ไม่ได้ เลยต้องลุกขึ้นเดินจงกรม ครั้นเห็นนายขุนทองเดินมาหาก็เอ่ยถาม พี่มีธุระอะไรกับหนูหรือเปล่าหรือว่าหลวงพ่อให้มาตาม หล่อนลืมไปแล้วว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ เพราะขมักเขม้นกับการปฏิบัติจนลืมวันลืมเวลา ผัวเองมารออยู่ที่ศาลาท่าน้ำ รีบไปหาเขาเร็วๆเข้า บอกแล้วก็ตั้งท่าจะเดินกลับ นางสาวเตยเห็นผิดสังเกตเพราะทุกครั้งเขาจะพูดคุยต่อล้อต่อเถียงกับหล่อน ทว่าวันนี้ดูเขาเงียบขรึมผิดปกติ จึงถาม วันนี้พี่ไม่สบายหรือเปล่า ข้าสบายดีรีบไปหาผัวเองเถอะประเดี๋ยวเขาก็จะมาพานเอากับข้าอีกหรอก แสดงว่าเขาพูดไม่ดีกับพี่ใช่ไหมล่ะหนูพอจะรู้หรอกผู้ชายคนนี้นิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หนูชักไม่อยากแต่งงานกับเขาแล้วล่ะ หล่อนพูดจากใจจริงไม่รู้สึกยินดียินร้ายกับการมาของเขา ช่วงเวลาแห่งการปฏิบัติจิตใจของหล่อนละเอียดประณีตขึ้นตามลำดับและบัดนี้ ปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ว ปัญญาในการมองสิ่งทั้งหลายตามที่เป็นจริง โดยไม่เอาตัณหาอุปทานเข้าไปเกาะเกี่ยว แต่เองก็ต้องแต่งนะเพราะเองท้องกับเขาแล้วนี่ถ้าเองไม่ท้องไม่ไส้ ข้าก็จะไม่สนับสนุนให้เองแต่งกับเขาหรอก เห็นหญิงสาวไม่เข้าข้างหนุ่มคนรัก นายขุนทองก็อารมณ์ดีขึ้น จึงแสดงความห่วงใยออกมา นั่นสิ แต่พูดก็พูดเถอะนะพี่ถ้าหนูแต่งงานกับเขาแล้วเขายังไม่เปลี่ยนนิสัย หนูก็จะเลิกกับเขาหนูเลี้ยงลูกเองได้นี่หนูพูดจริงๆนะพี่ หล่อนพอจะมองเห็นอนาคตการร่วมชีวิตกับผู้ชายคนนั้นคงจะไม่ยั่งยืนหากเขายังคงเป็นเช่นที่กำลังเป็นอยู่ เอาเถอะ นั่นเป็นเรื่องของอนาคต อย่าเพิ่งไปคิดถึงมัน รีบๆไปหาเขาเถอะ ถ้าเอ็งไม่อยากให้ข้าต้องเดือดร้อน พูดจบคนนำข่าวมาให้ก็เดินกลับไปยังกุฏิ นางสาวเตยตั้งสติกำหนดขวาซ้าย ขวาซ้าย ไปตลอดทางทุกย่างก้าว กระทั่งถึงศาลาริมน้ำ เตย เตยจริงๆนั่นแหละ คนที่คอยอยู่ลุกเดินเข้ามาหา ครั้นถึงตัวก็เข้าโอบกอด ผู้หญิงท้องดูเปล่งปลั่งสดใส และสะสวยไปทั้งร่าง พี่เมธอย่าทำอย่างนี้ นี่มันในวัดในวานะ นางสาวเตยว่าพลางแกะมือคนรักออกจากการโอบกอด ในวัดที่ไหนกัน นี่มันนอกวัด นั่นไงประตู เขาชี้ไปที่ประตูที่เขาเดินออกมาสู่ศาลาแห่งนี้ ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ฉันกำลังเข้ากรรมฐาน พี่จะมาทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้ คำว่ากรรมฐานไม่เคยผ่านหูนายสุเมธ เขาจึงคิดอกุศลกับหล่อน อ๋อ เดี๋ยวนี้เธอรังเกียจพี่เสียแล้วหรือ ที่แต่ก่อนไม่เห็นเป็นนี่นะ คงเจออะไรดีๆเข้าละสิ กับสมภารหรือกับลูกศิษย์ล่ะ พี่เมธ หญิงสาวเรียกชื่อคนรักด้วยเสียงเกือบเป็นตะโกน พี่อย่าเอานรกมาให้ฉันได้ไหม พี่รู้หรือเปล่าว่าพูดอะไรออกมา หลวงพ่อท่านรู้นะ พี่จะพูดจะคิดยังไง ท่านรู้หมดนั่นแหละ อ๋อ นี่เธอกำลังจะบอกพี่ว่าเขาเป็นผู้วิเศษงั้นสิ นายสุเมธพูดด้วยมีจิตริษยาในท่านพระครู ไม่ใช่เขานะ พี่ต้องพูดว่าท่านถึงจะถูก นี่ฉันพูดจริงๆนะว่าท่านรู้ ท่านบอกว่าท่านไม่ได้เป็นผู้วิเศษ แต่ท่านก็รู้ ฉันคิดอะไร พูดอะไรกับใคร ท่านก็รู้หมด แล้วหล่อนจึงเล่าเรื่องราวให้เขาฟังตั้งแต่ต้นจนจบ ด้วยความมั่นใจว่าเขาจะต้องเกิดศรัทธาปสาทะบ้าง ไม่มากก็น้อย หากก็ต้องผิดหวังเมื่อนายสุเมธพูดว่า โถเอ้ย จ้างพี่ก็ไม่เชื่อ อะไรจะเก่งถึงป่านนั้น พี่ว่าเดาเก่งเสียมากกว่า นางสาวเตยครั้นจะพูดต่อ ปัญญาทำให้หล่อนมองชายคนรักอย่างทะลุปรุโปร่ง ชายผู้นี้มืดบอด จนไม่ยอมรับว่าแสงสว่างมีอยู่ในโลก ตกลง ฉันจะยังไม่กลับนะ อยากอยู่ให้สบายใจไปอีกสัก 4-5 วัน หญิงสาวพูดจากใจจริง อ้อ อยู่มาร่วม20 วัน ยังไม่พอใจอีกหรือ สมภารวัดนี้คงเสน่ห์แรงสินะ เธอถึงอยากจะอยู่ต่อ วจีทุจริตพรั่งพรูออกมาจากมโนทุจริต นางสาวเตยสุดจะทนฟัง หล่อนรู้ว่าหากขืนดื้อดึงอยู่ต่อไปก็รังแต่จะทำให้ผู้ชายคนนี้ยิ่งบาปหนามากขึ้น ถึงอย่างไร เขาก็ได้ชื่อว่าเป็นพ่อของลูกในท้อง การจะทำให้เขาต้องมืดมนมากไปกว่านี้หาควรไม่ ตกลงกลับก็กลับงั้นให้ฉันไปลาหลวงพ่อก่อนนะ มาอาศัยข้าวน้ำท่านตั้งหลายวันต้องไปกราบขอบคุณท่าน เธอขึ้นไปคนเดียวนะพี่จะรออยู่ข้างล่างอ๋อ ชวนเจ้ากระเทยนั่นขึ้นไปเป็นเพื่อนด้วย ชายหนุ่มพูดเขารู้สึกไม่ชอบท่านเอามากๆถึงกับไม่อยากขึ้นไปพบปะ อันที่จริงกระแสบาปของเขาไม่อาจต่อต้านกระแสบุญของท่านได้ต่างหากเล่า ครู่ใหญ่ๆนายขุนทองก็นำนางสาวเตยขึ้นมาพบท่านเจ้าของกุฏิ นายสมชายตามขึ้นมาด้วยเพราะไม่อยากอยู่ดูหน้าผู้ชายคนนั้น อาจารย์ชิดรู้ว่าเขาคงจะรังเกียจจึงเลี่ยงออกไปเดินจงกรมที่หน้าโบสถ์ ชั้นล่างของกุฏิจึงมีนายสุเมธนั่งรออยู่อย่างกระสับกระส่ายกราบท่านพระครูแล้วนางสาวเตยก็นั่งร้องไห้กระซิกกระซิก ร้องไห้ทำไมอีกล่ะเขามารับแล้วไม่ใช่หรือ ท่านถามอย่างปราณี หนูไม่อยากไปค่ะหลวงพ่อ อยู่ที่นี่สบายอกสบายใจดีเหลือเกิน ถึงจะถูกยายบุญพาว่ากระทบกระเทียบ หนูก็ทำใจได้ ดีซะอีกจะได้ทำแบบฝึกหัดไปในตัว หล่อนพรรณนา กลับไปเถิดหนูไปแต่งงานแต่งการให้เป็นเรื่องเป็นราว พ่อแม่เขา จะได้ไม่ต้องอับอายขายหน้า เอาเถอะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน ส่วนอะไรมันจะเกิดขึ้นภายหลัง ก็ค่อยว่ากันใหม่ ท่านเห็นกฎแห่งกรรมของคนคู่นี้แล้วว่าจะอยู่กันไม่ยืดเพราะธรรมะไม่เสมอกัน แต่หนูสังหรณ์ใจค่ะหลวงพ่อ สังหรณ์ใจว่าคงจะอยู่กันไม่ยืด หลวงพ่อมีความเห็นว่ายังไงคะ หล่อนถามเพราะรู้ว่าท่านต้องรู้ ในตอนนี้หลวงพ่อยังไม่มีความเห็นอะไร แต่ถ้าต่อไปในภายภาคหน้า หากหนูมีปัญหาอะไร จะปรึกษาก็มาหาหลวงพ่อได้หลวงพ่อยินดีรับปรึกษาโดยไม่คิดมูลค่า ท่านตั้งใจพูดตลกเพื่อคลี่คลายบรรยากาศที่แสนจะเคร่งเครียดให้คลายความเครียดลง เอาละในฐานะที่หนูจะมีคู่ หลวงพ่อก็จะพูดถึงหลักธรรมของคู่ชีวิตให้ฟัง เพื่อหนูจะได้จดจำเอาไว้ประพฤติปฏิบัติหลักธรรมของคู่ชีวิต คือธรรมะ ที่จะทำให้คู่สมรส มีชีวิตสม่ำเสมอ กลมกลืนกัน อยู่ครองกันยืดยาว เราเรียกธรรมะนั้นว่า สมชีวิธรรมสี่ ซึ่งได้แก่ สมศรัทธา คือมีศรัทธาเสมอกัน สมศีลา คือมีศีลเสมอกัน สมจาคา มีการเสียสละเสมอกัน และสมปัญญา มีปัญญาเสมอกัน คู่สมรสใด มีธรรมะทั้งสี่นี้เหมือนกัน ก็จะอยู่ด้วยกันยืด แต่ถ้าคนหนึ่ง มีศีล คนหนึ่งทุศีล ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ จริงไหม เพราะศีลไม่เสมอกัน ข้ออื่นๆก็ทำนองเดียวกันนี้ คำสอนของท่านพระครูทำให้นางสาวเตยสรุปได้ในเดี๋ยวนั้นว่า หล่อนกับนายสุเมธ มีธรรมะไม่เสมอกันสักประการเดียว ไม่ว่าจะเป็นศรัทธาศีลการเสียสละหรือปัญญา หลวงพ่อคะ หนูขอพรให้ลูกในท้องด้วยค่ะ เมื่อพูดเรื่องผัวและทำให้หล่อนไม่สบายใจจึงเปลี่ยนมาพูดถึงลูกแทน หลวงพ่อขออวยพร ขอให้นักปราชญ์มาเกิดนะ แต่หนูก็ต้องทำให้พรนั้น สำฤทธิ์ผลด้วย โบราณเขาสอนไว้ ถ้าเรือนสกปรก สัตว์นรกจะมาเกิด ถ้าเรือนสะอาด นักปราชญ์มาเกิด เรือนในที่นี้ก็หมายถึง เรือนกาย เรือนวาจาและเรือนใจ หรือจะหมายถึงที่อยู่อาศัยก็ได้ ถ้าเรามีกาย วาจา ใจ สะอาดบริสุทธิ์ คนที่เขาจะมาเกิดกับเราก็ต้องมาจากที่ดี แต่ถ้าเรือนสกปรก แน่นอนเหลือเกินว่า ผู้ที่จะมาเกิดนั้น จะต้องมาจากนรก เราจะรู้ได้เลยว่า ลูกเรานี่เป็นนักปราชญ์หรือเป็นสัตว์นรกมาเกิด ถ้าใครมีลูกที่มาจากนรกนะ เชื่อเถอะ พ่อแม่หาความสุขไม่ได้เลย เพราะเขาจะเถียงพ่อเถียงแม่คำไม่ตกฟากแล้วก็ขยันหาเรื่องเดือดร้อนมาให้ แต่ถ้าเป็นนักปราชญ์มาเกิด ก็จะทำให้พ่อแม่ สุขสบายทั้งกายทั้งใจ แล้วก็จะนำชื่อเสียงเกียรติยศมาสู่วงตระกูล หนูหมั่นรักษากายวาจาใจให้สะอาดหมดจด ด้วยการหมั่นเจริญกรรมฐานนะหนูนะ แล้วหนูจะประสบความสุขความเจริญ ในชีวิต เอาล่ะ กลับไปได้แล้ว ประเดี๋ยวคู่รักเขาจะรอนาน ท่านพูดเพราะรู้ว่านายสุเมธกำลังนั่งด่าท่านในใจ ท่านยังรู้อีกว่าไม่นานนักหรอกที่คนคู่นี้จะต้องเลิกร้างกันไป และต่างก็จะพบกับคนที่มีธรรมะเสมอกับตน คือมีคุณสมบัติทางใจเหมือนเหมือนกัน